ริจาค 25 สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ใน part ของเราเรามีวิธีเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้าง
เลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ก็เชิญชวนกันดื่มหนึ่งกล่องก็ช่วยบริจาค
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะแล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะน้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะสวยขึ้น
ความสวยนี้
ชมมาสบตาด้วยสิ
เอา
จ้าเหรอ ไปหลงกลพี่แหม่มยังไงไปยังไงถึง
ไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคือก็อย่างที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบตั้งใจจะไปทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อะ
อ่า
ไม่อยากจะแบบ50-60แล้วค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากทำให้เราดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้น
อ่า
หลายคนจะบอกว่านี่ทำแล้วเหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
เออ อ่ะจริงๆมันตัดอยู่ในกระบวนการตัดสินใจนานไหมครับหรือว่ากว่าที่จะไป
ก็จริงๆก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแล้วค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับเคสรีวิวเป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว
ค่ะ
พิมต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่ม
อ่า
เพื่อขอเขาไปทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ก่อนทำเครียดไหมพี่พิมว่าเราต้องแบบว่าต้องตรงไหนอะไรยังไงก่อน
ไม่เครียดเลยเพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่า limit ของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบไม่ได้กังวลอะไรอะค่ะ
อย่างพอตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเราปรึกษายังไงบ้างอยากได้แบบไหนหรือว่าตรงไหนมันมีปัญหาที่ต้องทำ
คือจริงๆลงไปนั่งปุ๊บอะไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณหมอแบบถ้าโชว์ บอกเราทันที
จิ้มเลยจิ้มเลยเหรอ
จิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับที่เราอยากทำทุกอย่างก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้นแต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เป็น character เดิมของเราแต่แค่ยกให้มันดู
เหมือนเดิม
fresh ขึ้น่
ใช แค่นั้นเอง
อ่า
อันนี้ย้อนเวลาไปกี่ปีครับพี่
ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือน
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่า
เออ
นี่แม่นี่มันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทำแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้3 เดือนถึง6 เดือนตอนนี้มันก็ยังเพิ่ง2 เดือนอยู่
อ่ะอย่างว่าตอนทำมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง
โอ้พิมพ์เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะ5-6 ชั่วโมงอยู่นะคะ
ที่จริงมันทำอะไรบ้างจริงๆมันยกมันดึงมัน
ใช่มานี่เดี๋ยวทำให้ดู
โอ้ย
มันทำอะไรบ้างเลย
ก็ยกช่วงนี้ก็ยกช่วงข้างล่างตรงนี้เก็บคอนิดนึง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะคือไม่ได้ทำเยอะทำผิว
อ่าเจ็บไหม
3-4 วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ
ระบมอ่ะ
ระบมกินข้าวไม่ได้พูดได้แค่นี้เหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจาก4 วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะ
เออพูดถึงความมั่นใจตอนนี้เรากลับมาแบบเฮ้ย
อืม
สดใสเหมือนเดิมแล้วมันเป็นยังไงบ้างความสดใส
ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหน
เอ้า
ไหนทำมาละ
ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าหน่อยกับคำที่เขาว่าไหนไหนไหนทำมาแล้ว
ไหนทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมนานไม่รู้ว่าพิมแก่ไปเยอะแค่ไหน
โอ้โหพี่บี แม่
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากตอนที่เราอายุ60พิมอยากทำวันนี้เพราะพิมอยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอะ
จริงๆมันลบความน้อยตรงนั้นไงบ้างที่พอคนทักบอกเอานี่ทำแล้วเหรอ
ก็บอกทุกคนว่าทำแล
ทำแล้ว
้ว
แล้วเรา ที่หนูดูตอนนี้อ่ะไม่ได้โกหกนะพี่พิมพ์ดูเด็กขึ้น
ดู fresh ขึ้น
จริงเหรอคะ
เด็กขึ้น
fresh
ใช่ไหม ถือว่าพิมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะ ร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่
อาการต่างๆ
หัตถการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสัก5 ปี10 ปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเราส่องกระจกแล้วเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างฉันสวยแล้วฉันเด็กแล้วหรือยังไง
ทำแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย
โอเค
แม่
เดี๋ยวรอให้มันเข้าที่สัก3 ถึง 6 เดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อย
พอทำเสร็จคุณหมอเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างพอทำเสร็จแล้ว
ก็มีคุยกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พิมพ์ต้องระวังอะไรไหมแล้วพอหลังจากทำเสร็จแล้ว
ไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะ
แต่คุณพิมรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตีนกามาขนาดทำไมถึงรีบ
อย่างที่พิมพ์บอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้ อยากแบบจาก45ไปถึงสัก55อะไรอย่างนี้
อ๋อชะลอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบในอีก10
อยากให้มัน
ปีเราจะยังร่างกายเราพร้อมจะทำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสวยมันรอไม่ได้จริงไหม
ใช่ไหมคะ
เออ
แต่คุณพิมรู้สึกไงหลายคนก็มองว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเขาก็บอกเราหน้าเด็กมาตลอด
ใช่ไงอย่างที่ทุกคนบอกว่าพอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกป่ะ ฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็ก
เอาไปกระดาษคุณพิมสะเทือนใจตรงไหนที่บอกว่าแก่ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันแก่แล้วเหรอฉันถึงต้องทำ
เราก็รู้ตัวเองไหมเราก็รู้ตัวเองว่าเออตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ ฮึบทุกวันส่องกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบว่า
อึ๊บ
อ๋อลองดึงกระชับหน้าขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
เออลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นาก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้
แล้วตอนนี้ส่องกระจกแล้วมันมีตรงไหนที่อยากเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายระบมหายเจ็บหายเข้าที่อะค่ะ
อ๋อให้6 เดือนประสิทธิผล
เออให้มันสัก3 ถึง 6 เดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากจะสตาร์ฟหน้านี้ไว้ตลอดนะ สตาร์ฟความเป็นพิมซาซ่าของเราเนี่ย
ในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะ
แต่ในความคิดของเรา
แต่ถ้าเกิดเข้าที่แล้วถ้าเกิดเข้าที่แล้วพี่พิมมีแผนอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่า
อันนี้คือ
ไม่แล้ว
ตรงพี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบว่า
ไม่พี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบ
ไม่ hard sell
ให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพิมแบบว่าแม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นเลยพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มจะคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้ว
เอาเลย
กับครั้งนี้หมดไปเยอะ
ความต้องการเรา
อะไรนะคะ
กับครั้งนี้หมดไปเยอะไหม
ราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกับโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่
อันนี้พี่พิมพ์ออกเองหรือว่ามันมี
support
คุยกัน
อ่า
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
รีวิวให้
อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบ
พิเศษ
ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าพี่แหม่มจะแบบ hard sell
ไม่เลย
พิมพ์ตรงนี้บ้างสิตรงนี้
โนไม่เลยพี่แหม่มค่ะแบบพอแล้วแค่นี้
อันนี้แสดงว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่สุดสำหรับหน้าเราเลย
สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะ
ถ้าสมมติในอนาคตถ้ามัน55ถึง60เรามีวางแผนไหมว่า
อุ้ย
สมมติลองคิดมาก
ในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้งมั้งคะพิมว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่วันนี้ตอนนี้ไม่เขินใช่ไหมตอนนี้หวัดว่าเด็ก
ไม่เขิน
ก็คือไปเล่นชิงช้างแต่ตอนเด็กได้เลยเหมือนเดิม
เวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อแม่วัยใส
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ไว้ใส่มาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พิม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เกิดนะพี่พิม
อ่ะพี่พิมสวยๆตรงกลางก่อน
ผมฟีบหมดแล้วว่าเหงื่อออก
พี่พิมต้องมี